Choose your lane.
ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ยินปะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไปเดี๋ยวผมเล่นเพนเล่นเพน
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มีใครเล่นบ้างครับ มีใครจะเล่นบ้าง มีใครจะเล่นปะครับ
เหลืออีก10 วินาที
เมจตัวนี้แรงน่ารำคาญก็ไปปล่อยให้มันหลุดอะขาลูกพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ เดี๋ยวถ้าวันนี้ไม่ชนะ10ตาเดี๋ยวไม่นอน เอาแบบ ชนะติดต่อกันดีกว่า ไม่ชนะติดต่อกัน10ตาไม่นอนครับ โอ้ยเน็ตปิงเน็ตปิง
สัญญาณเน็ตมีปัญหาสู้กับ
ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
แม่ผมเป็นไรไม่รู้ว่าอยู่ดีมันแดง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เสียนอนเช้าเลยเสียเน็ตอย่างนี้
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
แต่ถ้าเน็ตไม่ดีผมไม่ stream แล้วนะ ผมไม่ลง stream แล้ว
โจมตี ยูเอ
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พร้อมแล้ว
First blood!
ข้าได้ปลดปล่อยเจ้าจากการมีชีวิตอยู่ ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แหมนึกว่าจะซื้อ โอ้
การปฏิเสธถูกลบล้าง
รวมตัว
เพื่อน คนเน็ตผมแดงจัดเลยวะ ไม่รู้พี่ชายผมเขา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีแดงให้ทีสัญญาณฝากดูบัฟแดงให้ที
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
โจมตี
เน็ตผมแดงจัดเลย
กรุณาอยู่เงียบๆ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อันนี้เด้งดีกว่า
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ กายเนื้อช่างเป็นภาระ ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี ใช่ไหมล่ะ ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ถอย โจมตี
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ดนตรีทำให้รู้สึกกรุณาปรบมือ
ถอย
You have defeated an enemy. You have been defeated.
สัญญาณเน็ตขอโทษด้วย
เชี่ยโคตรเผ็ดแท้ บ้าเฮียเขาอยู่กับสี่ตัวกระโดดเข้าไปเฉยเลยอะไรกูวะเนี่ย
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไป
Has been defeated.
ถอย โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตี ถอย รูอี
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ กรุณาอยู่เงียบๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สายไปแล้วที่จะหนี พร้อมแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม ถอย skill ultimate ยังไม่พร้อม
อะไรวะเนี่ยผมแดงเดี๋ยวแดงเดี๋ยวแดง
กายเนื้อช่างเป็นภาระ ดนตรีทำให้รู้สึก กระปรี้กระเปร่าดี
An enemy has been defeated.
ใช่ไหมล่ะ
ถอย
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ฝากดูแลป้อมด้วย ถอย รวมตัวดูแลป้อมด้วย
ตามปรบมือ
ออยู่ล่างเราก็
ฝากดูแลป้อมด้วย
การปฏิเสธถูกลบล้าง
กลับไปกันบ้านก่อน ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
นั่งแถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี รวมตัว
กรุณา อยู่
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โจมตี
เน็ตผมแดงนะ เน็ตไม่แดงนะ เออเพื่อก็ไปเอาป้อมกับ
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย กายเนื้อช่างเป็นภาระ
Dragon has been defeated.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
รวมตัว สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปแล้วที่จะหนี
Your tower has been destroyed.
ช่วยดู ฟลอเรนติโน
You have defeated an enemy.
ไหนแดงวะ
กายเนื้อ ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
สัญญาณเน็ตปกติ
You have been defeated.
ขอโทษด้วยปกติ
ปิดการแสดง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อืม เฮ้ยเน็ตกูแดง พอ stream ดีฝ่าแล้วเน็ตจากเกิน
การได้เกิดใหม่มัน ยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก
Holy Dragon has been defeated. รวมตัว
สายไปแล้วที่จะหนี ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
Dark Slayer has
นั่งแถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้
Your team has destroyed a tower.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
You have defeated an enemy.
น้ำปรบมือ
An ally has been defeated. You have been defeated.
อะไรวะเน็ตเนี่ยเฮ้ย
Enemy ultimate. Shut down.
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถ้ามันไป
An ally has been defeated.
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
นี่แหละผมหน่วง
รวมตัว
พร้อมแล้ว
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
เน็ตอะไรวะเนี่ยโอ้เฮียเรื่องโคตรกากเลยผม
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาอะไรไปชนะ 10 ตา เล่นโง่
ไม่น่าเชื่อว่าข้ากลายมาเป็นอาจารย์
Your tower has been destroyed.
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
กูงอมกันเนี่ย
กายเนื้อช่างเป็นภาระ สายไปแล้ว
An ally has been defeated.
ที่จะหนี
Enemy double kill! Enemy ultimate!
โอ้เหี้ย
An enemy has been defeated!
ผมน่วงอ่ะ ดูมันเหมือนไม่หน่วงนะผมโคตรหน่วง
ฝากดูแลป้อมด้วย
Hand blade. Dodging is futile. Let me get a bigger gun. Deadly precision.
ตายโง่ก็
Enemy onslaught!
จะตายแต่จังหวะ
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
Dark Slayer has been defeated.
พร้อมแล้ว การปฏิเสธถูกลบล้าง
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ก็อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวผมเมา ว่ะ
Your tower has been destroyed.
มาเล่นงี้วะ
Your tower has been destroyed.
ผมทำอะไรไม่ได้เลยวะเฮีย
รวมตัว
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
Your tower has been destroyed.
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
An ally has been defeated.
อาปรเป้
You have defeated an enemy.
อยู่เงียบ
Enemy bloodbath.
เฮียฆ่าได้ก็ตายอะไรของผมวะ เฮียเราโคตรอ่อนเลยวะวันเนี้ย
รวมตัว
เอาอยากได้ไปต่ออีกเฮียเขา
รวมตัว
Ultimate.
รวมตัว
Enemy dominating.
เฮียไป
Shut down.
Infinite Slayer has appeared.
ถอย
Prepare for the final battle.
ถอย
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
Enemy legendary. Executed.
สายไปแล้ว
Slayer has been defeated.
You have been defeated.
กำลังดันป้อมอยู่ เคลียร์คลิปเลนมังกรที
มันได้แรงโห
การได้เกิดใหม่มันยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม
ป้อมในของเราถูกโจมตีถอย
An ally has been defeated.
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
Enemy legendary.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจม